ตาไปเที่ยวนรกกลับมาบอกตาตายแล้วฟื้นกลับมาบอกค่ะ ฟังนะตาจะบอกเวลาใส่บาตรอย่าลืมใส่สิ่งนี้ด้วยทุกครั้ง เรื่องคุณตาไปเที่ยวนรกกลับมาบอกค่ะ ขอนอบน้อมก้มกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักเคารพรักทุกท่านค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟัง เรื่องราวดีๆในวันนี้ขอโปรดทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการเปิดทางโชคลาภรับทรัพย์ให้กับท่านกันก่อนนะคะ ทางช่องของเรา B_HeartHealth_Best วันนี้นำเสนอสิ่งดีๆดังนี้ค่ะ เวลาใส่บาตรอย่าลืมใส่สิ่งนี้ด้วยทุกครั้งค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่องคุณตาไปนรกค่ะ คุณตาไปเที่ยวนรกกลับมาบอกค่ะ เรื่องนี้โยมเคยได้ยินคุณตาเล่าให้โยมฟังว่า คุณตาชื่อนายดิดตอนที่อายุ 14 ปีนั้น คุณตาได้ป่วยเป็นไข้ รู้สึกว่ามีคนมาปอกส้มเหนือที่นอนของคุณตาแล้วคุณตาท่านก็ได้กลิ่นแล้วก็สลบวูบไป ตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ คุณตาไปรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ก็เห็นมีคนสองคนพาคุณตาเดินไปเขาเดินไปข้างๆด้วย ทั้งข้างซ้ายและข้างขวา พอไปถึงที่มีคนนั่งอยู่บนแท่นหิน คนนั้นเขาถามคุณตาว่า มึงนะชื่ออะไร คุณตาก็ตอบว่า ผมชื่อดิดครับ พอดีคนที่ได้ยินและคนที่นั่งอยู่บนแท่นหินบอกว่า อ้าว ผิดตัวแล้วล่ะ คนนั้นชื่อดี คนนี้เอาไปส่งสนะ สองคนที่พาคุณตาไปก็จับแขนคุณตาให้หันหลังกลับแล้วบอกว่า ไป มึงไปเดินไป คุณตาก็เดินมาเรื่อยๆ ต้องวิ่งบ้างเดินบ้าง เพราะแรงฉุดของเขาทั้งสองคนสองข้างซ้ายขวา ตอนไปเดินไปดีๆ แต่ตอนกลับ เขาให้วิ่งบ้างเดินบ้างเหนื่อยๆมากที่สุดเลย คุณตาบอกเล่าให้ฟังค่ะ ในช่วงที่เขาปล่อยให้เดินคุณตาหิวน้ำมากมองเห็นข้างๆทาง มีขันสำริดสมัยก่อนใส่น้ำมีดอกมะลิลอยมีจอกสำริดลอยอยู่ค่ะ คุณตาก็ตักน้ำขึ้นมาพอจอกจ่อถึงปากคุณตา เขาก็ตบขันน้ำร่วงน้ำหกกระเด็นกระจายไป เขาพูดว่าไม่ใช่ของมึงมึงไม่ได้ทำไว้ กินไม่ได้หรอกถ้าหิวมากก็กินโน่นของมึงอยู่โน่น คุณตาหันไปเห็นก็จำได้ว่าเป็นชามถ้วยตราไก่ใส่ปลาทูอยู่สองตัวอีกชามหนึ่งเป็นถ้วยข้าวไม่ใช่ข้าวร้อนหรอกคุณตาจำได้ว่าเมื่อตอนเป็นเด็ก แม่ของคุณตาเคยสั่งก่อนออกไปทุ่งนาว่าไอ้หนูหากถ้าพระมาให้ตักข้าวใส่บาตรพระด้วยนะ แม่ของคุณตาสั่งไว้ค่ะ แต่ความที่คุณตาขี้เกียจจะไปตักข้าวร้อนๆที่มีอยู่ในหม้อข้าว คุณตาก็หยิบข้าวเย็นไปใส่บาตรแทน แต่ข้าวก็ยังไม่ได้บูดนะ คุณตาจำได้ว่าใส่ข้าว พร้อมปลาทูสองตัวตามที่แม่ทอดไว้ให้ ฉะนั้นขณะนี้ คุณตาก็เลยได้นั่งรับประทานข้าวกับปลาทูสองตัวนั้นทั้งที่ไม่ได้หิวข้าว แต่คุณตาหิวน้ำ ทานเสร็จก็รู้สึกอิ่มแล้วก็รู้สึกชื่นใจมากๆทั้งที่เป็นข้าวเย็น แต่ก็ไม่หายหิวน้ำ พอทานเสร็จแล้วสองคนนั้นก็บอกให้เดินทางต่อไป เดี๋ยวไม่ทันเวลา คุณตาก็รีบเพราะกลัวคำว่าเดี๋ยวไม่ทันเวลา ขณะที่เดินผ่านไปคุณตาก็เห็นมีคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ในใจก็นึกว่าทำไมเขามายืนใต้ร่มไม้นะ ต้นไม้ใหญ่ๆดูแล้วเขาก็มีความสุขดีนะ คุณตาอยากจะถามด้วยคำพูดแต่ก็พูดไม่ได้แต่นึกในใจ สองคนนั้นรู้ก็เลยตอบให้แทนคนที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ว่า นั่นแหละคนพวกนี้เขามีใจศรัทธาปลูกต้นไม้ไว้ให้เป็นร่มเงาให้ความร่มเย็นไว้ให้กับคนทั่วไปได้ผ่านมาพักอาศัยให้แก่สัตว์ หรือคนได้เข้าไปอาศัยกันแดดร่มเย็นเพราะ คนโบราณเขาจะปลูกต้นไม้ถ้าเขาไม่มีเงินทองที่จะสร้างศาลาพักร้อนเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้ข้างทางเดินค่ะ หรือกลางทุ่งนาเพื่อให้เป็นร่มเงาแก่วัวควายหรือสัตว์หรือนกอะไรก็ตาม หรือคนเดินทางมาร้อนๆก็มาพักเหนื่อยได้ค่ะ คุณตาจึงก็รู้สึกจำได้ว่า อ๋อ ทำบุญด้วยการปลูกต้นไม้ก็ได้ บุญมีความสุข ขณะที่ตายไปก็มีความสุขเหมือนตัวเองได้อยู่วิมานด้วย เมื่อเดินต่อไปอีก ก็เห็นบ้านบนบ้านมีคนเยอะใต้ถุนบ้านมีคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว แต่อีกบ้านหนึ่งก็ใต้ถุนบ้านมีคนเยอะ แต่บนบ้านมีคนอยู่คนเดียว คุณตาอยากจะถาม คนที่อยู่บนบ้านและอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่ก็พูดไม่ได้ ได้แต่นึกในใจก็นึกถาม สองคนนั้นที่พามาก็ตอบแทนคนเหล่านั้นว่า นั่นแหละคือคนที่ทอดกฐินเพื่อเอาหน้าเอาตาก็อยู่ใต้ถุนบ้านอยู่คนเดียว และคนที่เขาอนุโมทนาด้วยความจริงใจเขาก็อยู่บนบ้านและคนเยอะๆที่อยู่บนบ้านนั่นแหละคือคนที่ร่วมอนุโมทนาบุญในการทอดกฐินด้วย ส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งมีคนอยู่ใต้ถุนบ้านเยอะๆแต่อยู่บนบ้านคนเดียวนั่นคือคนที่เขามีศรัทธาจริงๆได้ทอดกฐินจองกฐินคนเดียวค่ะ แต่มีคนมาอนุโมทนาสาธุการน้อมจิตเป็นกุศลด้วยความเต็มใจเขาก็ได้อยู่วิมานด้วยกันมีความสุขด้วยกันค่ะ แต่คนรับจองกฐินเจ้าภาพกฐินอยู่บนบ้าน แต่คนอนุโมทนากฐินอยู่ใต้ถุนบ้านและต่างคนก็มีความสุขค่ะ คุณตาก็เดินต่อมาเรื่อยๆเดินบ้างวิ่งบ้าง แต่หิวน้ำเหลือเกินทรมานมากแต่ก็รู้อยู่ในใจคนเดียวไม่คิดจะถาม แต่สองคนที่พามาก็บอกว่าหิวน้ำมากใช่ไหมจำไว้นะ ถ้าไม่ได้ทำบุญด้วยน้ำตายไปก็ต้องหิวน้ำอย่างนี้แหละ คุณตาก็จำได้ไม่เถียงไม่ตอบอะไรทั้งนั้นพอดีหมดเวลามาถึงบ้านเขาก็บอกว่าถึงแล้วนะและจับตัวคุณตาโยนลงมาค่ะ คุณตามีความรู้สึกว่าเหมือนตกลงมาจากที่สูงวูบลงมาเลยลงมาที่นุ่มๆแล้วก็มีความรู้สึกตัว ได้ยินเสียงของน้าสาวซึ่งน้าสาวก็กำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆร่างของคุณตานี้ แต่เมื่อคุณตาก็กระดิกนิ้วมือทุกคนกลัวรีบวิ่งหนีลงเรือนไป แต่คุณตารู้สึกตัวตื่นแต่ยังพูดไม่ได้คุณตายังหิวน้ำมากๆแต่ก็บอกขอน้ำกินไม่ได้ น้าสาวไม่กลัวหลานดีใจเปิดผ้าคลุมออกจับตัวดูมีความอุ่นขึ้นและรู้สึกสั่นๆก็เลยรีบตักน้ำมาให้ดื่ม แต่คนเฒ่าคนแก่บอกว่าอย่าให้น้ำมากคนสลบไปเป็นคืนเป็นวันต้องให้น้ำแต่น้อย เขาจึงใช้สำลีหยดน้ำเข้าปากให้คุณตา ใจของคุณตาอยากให้ยกน้ำให้ดื่ม แต่ก็พูดไม่ได้เพราะคางแข็งโหมดคุณตาสลบตั้งแต่บ่าย 3 โมงมาฟื้นตอนเช้าหลังถวายสังฆทานพระกลับวัดหมดแล้ว กว่าจะพูดได้ใช้เวลาเป็นวัน ลมหายใจจากอ่อนก็แรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเกือบจะปกติ ตอนสลบไปเป็นไข้อยู่พอฟื้นขึ้นมาจิตของคุณตาก็ระลึกรู้ตลอดเวลาว่า ถ้าหากหายป่วยเมื่อใดก็จะขอทำบุญด้วยน้ำเพราะจำได้ว่าทุกข์ทรมาน ด้วยความหิวน้ำมากพอดีมีหมอรักษาไข้คุณตาหายจากไข้ก็เริ่มแข็งแรงดีขึ้น อยู่มามีเศรษฐีคนหนึ่งอยู่บ้านปากคลองริมแม่น้ำน้อยนั้นได้มาขอคุณตาไปเป็นบุตรบุญธรรม คุณตาก็ขอบอกกับแม่บุญธรรมว่าก่อนที่จะทำงานอย่างอื่นอยากจะขอขุดบ่อน้ำสักลูกหนึ่งให้ได้ใช้กันตลอดทั้งหมู่บ้านที่เขาอยู่คือหมู่บ้านหนองตารอดและบ้านที่จะไปอยู่ปากคลองบางประเกตห่างกันไม่ถึงกิโลเมตรนี่เอง แม่บุญธรรมของคุณตาก็ยอมให้ขุดและยังออกทุนให้ทำเป็นแบบรองฝักมะขามคือทำเป็นท่อนๆเป็นวงบ่อ ปัจจุบันนี้บ่อนี้ก็ยังอยู่ ตอนที่ขุดนั้นคุณตาอายุประมาณ 16 ปีและต่อมาคุณตาได้สร้างศาลาพักร้อนหลังหนึ่งคู่กันเรียกว่าศาลาขาวและคุณตายังช่วยทำงานตามวัดสร้างศาลาสร้างโรงเรียน โดยไม่คิดค่าแรงเลยอีกด้วย คุณตาบอกว่าตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจมีศรัทธาที่จะทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมอุทิศให้เป็นทาน คือสร้างศาลาพักร้อนให้ผู้อื่นร่มเย็นขุดบ่อน้ำเพื่อให้คนได้ดื่มได้ใช้ก็ได้รับความสะดวกสบายมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ โยมอยู่กับคุณตามาตลอดได้เห็นพฤติกรรมการทำบุญกุศลมากมายของคุณตาหลังจากฟื้นจากความตายครั้งนั้น ปัจจุบันนี้คุณตาอายุ 87 ปีแล้วก็ยังทำบุญตักบาตรทุกวันค่ะ และคุณตาก็เป็นหมอแผนโบราณอีกด้วย ใครจะตามให้รักษาไปไหนก็ไป แก่แล้วก็ยังทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม โยมเห็นมาอย่างนี้จึงทำให้จิตใจของโยมรู้จักการเสียสละมาตั้งแต่เด็กและติดเป็นนิสัยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สาธุ เรื่องราวคุณตาไปเที่ยวนรกกลับมาบอกก็จบลงเท่านี้ค่ะ ท้ายนี้ ช่องของเรา B_HeartHealth_Best กราบขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ค่ะ เรื่องนี้หวังเป็นประโยชน์กับตัวท่านและคนที่ท่านรักนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังเรื่องนี้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงสุขกายสุขใจตลอดไปนานๆนะคะทุกท่าน กราบสาธุค่ะ โปรดอย่าลืมบอกต่อส่งต่อแชร์ให้กับคนที่ท่านรักทราบด้วยนะคะ ท้ายนี้ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเผยแพร่เป็นธรรมทานบุญ ขอให้ท่านมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญนะคะ กราบสาธุค่ะ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ